อืม มันเพื่อนในเบฟ
เอาเอาเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้บอสมึงด่ามันสายดิไอ้บอสมึงด่ามันสายดิ
มันเสกเหรอ
ไอปลา
มันสามึงด่ามันสายดิ
อ๋อ
เอาดี
อะไรเสกเสกข้างหน้าไม่ใช่ ของมันสาเสกข้างหน้า
ๆเหี้ยอะไรวะ เหี้ย
กูว่าเสกข้างหลังไอ้แต่กูเสกเล่นข้างหลัง แต่ข้างหน้าของมันสามันสาไปก่อนกูอะ
เฮีย
ไอ้เหี้ยพี่ก็เหนื่อยไอ้สัส
เฮียอะไรอ่ะ
ไอ้ตัวดีอะไรมันมาอะไรวะกูงง
แต่จริงวันนี้กูจะไม่หัวร้อน แต่ดูมึงเล่นดิเฮีย วิ่งเฮียทั้งสี่คนอ่ะไอสัตว์